สวัสดีครับ วันนี้ มาพบกันเช่นเคยนะครับ เช้าวันอาทิตย์วันหยุดอีกหนึ่งวันนะครับ วันอาทิตย์ที่ 4 นะครับ เมษายน พุทธศักราช 2564 คริสตศักราช 2021 นะครับ วันนี้ผมจะมา ออกกำลังกาย ท่าเล่นลูกกลิ้งนะครับ การเล่นลูกกลิ้งผมกำลังจะบอกว่า สมมติว่าเราเล่น เซตหนึ่งหรือว่ายกละ 20 เซตละ 20 30 ก็แล้วแต่นะครับ บางคนพอเล่นเซตหนึ่งปุ๊บก็จะไปนั่งนะครับ นั่งพักยาวๆนะครับ การนั่งพักน่ะไม่ดีนะครับ ให้ท่านเดินวนไปวนมาอ้อมไปอ้อมมา หรือไม่ก็ยืนแกว่งแขนอย่านั่งพักนะครับ พอนั่งพักปุ๊บคล้ายๆกับร่างกายเรามัน ผมไม่รู้นะในส่วนตัวผมอ่ะก็คือมันเหมือนกับ เรา ร่างกายเรามันหยุดพักนะครับ มันเหมือนมันไม่ต่อเนื่องนะครับอ่ะเริ่มกันเลยครับออกกำลังกายครับ ในแต่ละท่วงท่าในแต่ละวันเพื่อสุขภาพที่ดีนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ช่วงผลักออกไปกั้นลมหายใจไว้นะครับและดึงกลับมาก็ปล่อยลมหายใจออกนะครับ 13 14 15 16 17 18 19 20ผมจะทำยกนี้ 20 นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ จากนั้นปุ๊บเราอย่าไปนั่งพักนะครับ ให้ยืนแกว่งแขนโยกแขน นะครับ ถ้าเหนื่อยก็ <coughs> ทำอย่างนี้ครับ สูดลมหายใจเข้าลึกๆกั้นลมหายใจไว้แล้วก็ปล่อยออก <coughs> ขอขอบคุณครับที่รับชมครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีแล้วก็มีความสุขในวันหยุดพักผ่อนนะครับ สวัสดีครับ